ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ ชอบทุกอันเลยชอบอันนี้
อ่าลองลองคำถามต่อไปสิ อามี่ทำอันไหนได้อีก
ได้ค่ะ หนูรู้ทุกจำมาค่ะ เพราะหนูรู้แล้วว่า เพราะหนู เพราะคุณครูสอนบวกเลขตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอคะอ่าแล้วได้อะไรอีก ห้า
ห้า
บวก ห้าบวกอะไรคะ
เอาห้าบวก และก็
เท่ากับ
ห้า
โอ้เก่งมาก
แต่ห้ามีห้ากับศูนย์เดี๋ยวแบบว่าได้ห้าง่ายจิ๊บจิ๊บ
แล้วถ้าห้าบวกอันอื่นนะ
ห้าบวกอันอื่นก็ต้องนับนิ้ว
อืมอ่าโอเคอ่าไหนลองเอาห้าบวกอันอื่นสิ
ได้
ห้าบวกอะไร
ห้าบวกอ่ะ ห้าบวกเจ็ด
ได้เหรอไม่เยอะไปเหรอห้าบวกเจ็ดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เยอะ
เหรออันไหนลองสิ
เดี๋ยวเก็บก่อนห้าบวกเก้าดีกว่า อืม ชิ
บวกได้เหรอไม่เยอะไปเหรอ
เยอะ
แล้วรวมได้เท่าไหร่อ่ะห้าบวกเก้าเนี่ย
มีห้าอยู่แล้วมีเก้าอยู่แล้วนับรวมกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่ใ